ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เบื้องต้นนะครับในส่วนของ <laughs> นะครับ เดี๋ยวขวดลาอ่อนนะครับ มาถึงแล้วนะครับ สมมติ ท่านประธานนะครับ จะเข้าทำความเคารพถวาย ทั้งหมดตรงหน้าไว้หัด มือลง ต่อจากนั้นนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ จะได้รับ นะครับ เรียนเชิญนายก
มอบบ้าน โครงการปรับปรุงซ่อมแซมสร้างบ้านกลุ่มผู้เปราะบาง ผู้ยากไร้ เด็ก ผู้พิการ คนชรา ถวายเป็นพระราชกุศล ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มหาราช บรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติ พระองค์ ทรงปฏิบัติ พระราชกิจดังกล่าว มากำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางสังคมในพื้นที่ โดยอำเภอแม่สาย ได้ร่วมกับและภาคเอกชน จัดทำโครงการปรับปรุงซ่อมแซม สร้างบ้านกลุ่มผู้เปราะบาง ผู้ยากไร้ เด็ก ผู้พิการสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ได้แก่ 1. เพื่อที่ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางให้ครอบคลุม ในทุกรูปแบบ แบบองค์รวม 3. เพื่อสร้างจากหมู่บ้านว่า เป็นกลุ่มผู้เปราะบางที่มีความเสียสละ ช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ในการซ่อมแซมก่อสร้าง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 36,500 บาท
น้องอสมด้วยนะครับ ตามที่ท่านนายกเสถียรได้นำเรียนพวกเราสักครู่ นะ ว่าบ้านหลังนี้นะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ นะก็อยากเรียนพวกเราว่า กิจกรรมที่ทำเนี่ยนะครับนะเราทำอยู่ตลอดอยู่แล้วคนไทยนะครับแล้วก็ได้ อยู่อาศัยในประเทศไทยนะครับได้พึ่ง ใบบุญที่ ประชาชนคนไทยรวมทั้งของพี่น้อง ที่ไม่ใช่คนไทยแต่ว่าได้มาพึ่ง พุทธิสมภารในประเทศไทยเนี่ยพระองค์ท่านก็ไม่ได้11 หลัง11 หลังพร้อมกัน นะครับวันนี้เรามอบทั้งหมด11 หลังนะครับ นะเนี่ยได้พูดว่าอันนี้สร้างเพื่อ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของร.9 สร้างเพื่อช่วยญาติเขาด้วยมันก็แบ่งเบาภาระและช่วยคนในสังคมในชุมชนพวกเราด้วยที่ผ่านมาพวกเราก็ต้องฝากขอบคุณพวกเรา ในฐานะที่เป็นผู้นำในพื้นที่นะท่านนายกท่าน กำนันท่านกลุ่มเปราะบางต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้ชราเราไม่เลือกนะฮะต้องฝากพวกเราด้วยนะครับถือว่าพวกเราได้ช่วยกันเต็มที่แล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยก็เรียนอย่างนั้นนะครับ อวยพรให้คุณแม่ นะมีสุขภาพแข็งแรงนะในลูกคนไหนลูกอยู่ไหนไม่เป็นไรนะโตขึ้นพ่อแม่เขาไปไหน ไม่มีแม่ มีพ่อพ่อไปไหน พ่ออยู่แม่ไม่อยู่ใช่ไหม โอเคตั้งใจเรียนนะลูกต้องตั้งใจเรียนนะถ่ายรูปนี้ไว้นะ วันนี้ นี่วางไว้ก่อนเดี๋ยวเอา ห้ามไปซื้อหวยนะ ห้ามไปซื้อหวยนะ
ทั้งหวยทั้งบอก
เจ้าพ่อเกษตรคือวิทย์นายกเขียนเนี่ย นะ เดี๋ยวคนจะมาดูงานเยอะสินะ
นะครับก็ขอขอบคุณ ท่านประธาน
ผมว่าครั้งละ10ครั้งละ10เนี่ยกี่งานแล้วเนี่ย ผมดูนะ ไม่ต้องสร้างทีหลังแล้วครับ รอทำเก่าไว้ รู้ประโยชน์จากนายอำเภอแล้วสั่งยึดปืนนะพิธีกร นะ